สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่องยูทูบครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่องยูทูบครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางห้องแลกเปลี่ยนรู้นะครับห้องแลกเปลี่ยนรู้ก็คือห้องเรียนนั่นแหละแต่ว่าเป็นห้องเรียนที่เป็นลักษณะของ <coughs> เนื้อหาแบบเชิงพื้นฐานนะตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่ใครอยากจะ เข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาเรื่องของการทำนายตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือรหัสอื่นๆนะครับก็สามารถ เข้ามาสมัครกันได้นะเริ่มเรียนที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับปลายเดือนนี้นะสัปดาห์สุดท้ายนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มนะครับหกสองห้าห้านะหกสองห้าห้าคุยตั้งชื่อว่า ค่อยเคลื่อนตามวิถีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะที่มาซ้ำกันเลยก็มี สองหกหกสอง สองห้าห้าสอง แล้วก็ห้าห้านะครับ ส่วนใครอยากชมเลขสองตัวก็มีเป็นกลุ่มเหมือนกันนะก็คือหกสองห้า ห้าสองหกแล้วก็สองห้าห้า ห้าห้าสองนะครับเลขคู่และเลขสามตัวเนี่ย คุยเคยทำรีวิวไปแล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับส่วนวันนี้เรามาเจาะกันว่าหกสองห้าห้าเป็นอย่างไรนะ พอตั้งชื่อว่าค่อยเคลื่อนตามวิถีเนี่ยแน่นอนว่าเป็นวิถีแนวคิดของเขา ไม่ค่อยรีบไม่ค่อยเร่งอะไรนะ ก็ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนแล้วกันนะครับคนลงท้ายเลขห้าครับ อ่าอันเนี้ยก็พูดบ่อยละว่าลงท้ายเลขห้า คุยย้ำเสมอว่า ลงท้ายเลขห้า ห้าไม่ใช่สติ แต่แนวทางของเลขห้าสะท้อนมาเป็นแนวทางที่ไปสู่การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่นๆนะครับเพราะว่าเลขห้าเนี่ยจุดเด่นของคนที่มีตัวตนเป็นเลขห้าเนี่ยจุดเด่นเขาคือพิจารณาทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เคยพิจารณาแล้วหรือไม่เคยพิจารณาแล้ว เขาก็จะ พิจารณาพอมันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็จะพิจารณาก่อนว่าอ๋อแบบไหนอะไรยังไงมีหลักมีเกณฑ์มีขั้นมีตอนของตัวเอง นะครับทุกเรื่องนะนี่เป็นข้อดีนะเป็นคนรอบคอบแต่ข้อด้อยคือเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะ มันแบบ ตัดสินใจไปแล้วว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต่อให้พิจารณาใหม่เขาก็ค่อนข้างจะเป็นหัวแข็งอ่ะ ให้มีเรื่องใหม่อ่ะมันมีแนวทางแบบนี้นะครับ ขอพิจารณาก่อน กลายเป็นอาจจะเพราะว่าพิจารณาทั้งๆที่มันเคย ถ้าเรื่องนั้นมันเคยอยู่อยู่ในการตัดสินใจไปแล้วอ่ะ มันค่อนข้างช้าค่อนข้างนาน มีขั้นมีตอนมีระเบียบอ่ะว่างั้นเถอะ <laughs> มีระเบียบอยู่ในใจอ่ะ เอ๊ะเคยมาแบบนี้แล้วมันวันหนึ่งมันการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นคนที่มีเลขห้าท้าย ทำให้ ข้อด้อยคือเปลี่ยนแปลงที่แบบฉับพลันอะไรจะไม่ค่อยเด่น ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ ถามว่าถือว่ามันแข็งมากไหม ก็ถือว่ายืดหยุ่นระดับหนึ่งนะก็คือถ้าเกิดว่าคำว่าหัวแข็งเนี่ยนะ แบบยึดติดยึดมั่นอะไรพวกเนี้ย นะครับเต็มสิบนะ ผมให้สักแปดแล้วกันอันดับหนึ่งต้องเลขเจ็ดอันดับสองก็สักเลขหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้ไล่ๆกันมานะครับเพราะว่าจะแบบจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่ขนาดนั้นอ่ะ คือก็ประมาณหนึ่งว่าโอเคถ้ามันเป็นแบบนี้คุณอธิบายมาสิอะไรประมาณนั้นนี่คือคนที่เป็นเลขห้านะอาจจะดูตึงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ตึงจนแบบ ไม่ฟังอะไรเลยเพราะเขาฟังก่อนอยู่แล้ว <laughs> ฟังเพื่อแบบเพื่อจะมาพิจารณาว่าเป็นยังไง กลายเป็น กลายเป็นจุดด้อยที่แบบว่าเออมันก็ไม่ได้รีบไม่ได้เร่งแล้วหนักข้อเข้าไปใหญ่ตำแหน่งต่อมานะแนวคิดก็ยังเป็นเลขห้าอยู่เพราะทุกอย่างนอกจากจะพิจารณาแล้วต้องทำเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นขั้นเป็นตอนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ข้อดีคือก็พลาดยากอ่ะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา แต่ข้อด้อยคือมันก็ช้าเพราะมันตัดสินใจนาน <laughs> นึกออกไหมครับกว่าจะแบบอย่างนั้นอย่างนี้ แน่นอนว่ามันแล้วแต่คนชอบนะสไตล์แบบนี้บางคนถามผมห้าห้าเนี่ยมัน ช้ามากไหม ก็ถ้าถามว่าช้ามากไหม เต็มคำว่าช้าเต็มสิบก็เอาสัก แปดนะ อืมคือไม่ไม่ถึงกับแบบช้าจนแบบเฉื่อย แต่ไม่ได้รีบอ่ะ อืมไม่ได้แบบต้องอย่างนั้นต้องต้องแบบไปเร็วๆไม่ใช่ขนาดนั้น คือยังไงก็ช้าไปก่อนก็ยังไงก็ต้องแบบเออให้มันคันลองของธรรมไว้ก่อนประมาณนั้นนะครับ ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขสอง คิดนานไม่พอเป็นคนที่แบบต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบหนักข้อเข้าไปอีกกันเนี่ย แต่ข้อดีถึงคนที่มีเลขสองห้าห้าคือเวลาที่เขาจะทำตัดสินใจทำอะไรสิ่งนั้นน่ะ ผมให้นึกถึงภาพ ขบวนรถไฟ รถไฟนะที่ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะขบวนรถไฟปกติ เพราะว่ามันจะมีทางของมันอยู่แล้วซึ่งมันไปได้ ถ้ารถมีกำลัง ก็เคลื่อนไป ค่อยๆเคลื่อนไป นะครับแต่เคลื่อนไปตามทางนะ ตามทางเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่ตัดสินใจอะไรที่เป็นสองห้าพลาดยากเพราะมันอยู่บนรางมันอยู่บนเส้นทางเขาจะไปแต่ทางเนี่ย ถ้าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรต้องสร้างเส้นทางใหม่ เขาถึงจะไป นึกภาพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนสองห้าห้าเนี่ยข้อดีคือ ทำแน่ๆไปแน่ๆความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจแล้ว ทำแน่ๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่บอกไปนะครับแต่จุดเด่นของกลุ่มนี้จริงๆอ่ะ สองห้าห้าไม่เท่าไหร่ พื้นฐานการทำงานเป็นเลขหก เลขหกจุดนี้นะครับพื้นฐานเป็นพื้นฐานการทำงานหรือการ แสดงออกจริงๆ เขาชอบทำให้มันออกมาดูดีตลอด เพราะนั้นเส้นทางที่ไปเหมือนกับแบบว่าเราโหเมื่อกี้พูดถึงยกตัวอย่างทางรถไฟใช่ไหมทางรถไฟนี่ต้องทำเราต้องเดินทางทางรถไฟแหละ แล้วเราจะเดินทางไปเรื่อยๆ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 เงี้ย นึกนึกภาพตามนะครับ แต่ทางเส้นทางนี้ต้องเป็นเส้นทางที่ เขาเรียกว่าตอนทำตอนทำรางทำอะไรก็ทำแบบ เต็มที่อ่ะไม่มีมา คือปล่อยรถวิ่งไปแล้ว รางฝุ่นข้างทงข้างทางเนี่ย ไม่เรียบร้อยเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วค่อยทำนึกภาพออกไหมครับก็คือทุกอย่างเรียบร้อยแล้ววันที่เปิดตัววันอะไรเนี่ยคือโหเปิดตัวจริงทั้งเส้นทางเนี่ยต้องสวยงาม ต้องดูดีเป็นที่ประจักษ์ที่แบบเห็นแล้วชอบอ่ะ เป็นคนที่ทำในประณีตมากๆครับ ทำในประณีตมากๆเรียกว่าใจเย็น ใจเย็นแล้วก็หาสิ่งลงตัวได้ดี นี่คือจุดเด่นของคนกลุ่มเลขนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับงานบริการงานที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยเหลือผู้คนอะไรพวกนี้หรือว่าอะไรที่แบบใครที่ต้องการสิ่งจรรโลงใจที่แบบไม่ได้เร่งไม่ได้รีบมากนะฮะเลขนี้เหมาะเลขนี้เหมาะมากนะครับ แต่ข้อด้อยก็คือ พอมันเป็นเรื่องงานพวกนี้ใช่ไหมไอ้ที่มันหนักๆใหญ่ๆ เร็วๆแรงๆเออ มันอาจจะถามว่าได้ไหมก็ทำได้แต่เขาไม่รีบนะ <laughs> นึกออกไหมเร็วแรงนี่ตัดออกไปเลยแต่ถ้าใหญ่ๆหนักๆเนี่ย ขอเวลาหน่อยนะเออประมาณนั้นขอเวลาหน่อยนะ ไม่ใช่แบบ big project แต่แบบตึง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 อะไรเงี้ยแบบเร็วมาเลยอะไรไม่ใช่อย่างเงี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะนั้นก็ถ้าใครต้องการ ง่ายๆเรียบๆสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากๆอยู่ในรูปแบบแบบแผนนะฮะกลุ่มนี้ตอบโจทย์แต่ถ้า รีบเร่งทั้งลุยทั้งอะไรพวกนี้อันนี้ ไม่ใช่ <laughs> กลุ่มนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะนี่คือ วิธีการคิดการตัดสินใจทุกอย่างเป็นไปตามวิถีนั่นแหละนะครับของสี่ตัวท้าย ส่วนบุคลิกด้านหน้า เอ่อผมชอบนะเป็นคน วางตัวดีแต่งตัวดีสุภาพเรียบร้อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่านิ่มอ่ะดูอบอุ่นดูเข้าถึงได้ดูใจดีอ่าดูใจดีดูแบบ ยิ้มแย้มยิ้มละมุนอ่ะเออประมาณนั้นแต่เป็นคนที่แต่งตัวสะอาดมากเลยนะแบบเรียบสะอาด แต่ว่าไม่ได้เชิงแฟชั่นเลยเชิงเรียบๆเลยเชิงดูดีสะอาดสะอ้าน ให้นึกถึง พ่อบ้านแม่บ้านนะที่เขารักความสะอาดอะ ประมาณนั้นนะ บ้านใครมีครอบครัวที่พ่อ พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายนะที่ที่แบบตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัว ปะแป้งแบบแต่ก็ไม่ได้ทาแป้งอะไรมากไม่ได้แต่งหน้าแต่นะแล้วก็ทำงานบ้านอะไรเงี้ยนึกออกไหมบุคลิกประมาณนั้นอะ สบายสบายง่ายๆแต่งตัวโทน เขาเรียกว่ามินิมอลอะประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมก็ว่ามันก็เป็นสายเสน่ห์อีกแบบหนึ่งแบบเชิงน่ารักเชิงอบอุ่นก็ได้เหมือนกัน นะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะเรื่องต่อไปเรื่องการเงินครับ หาเงินเก่งระดับหนึ่งเลยนะไม่ใช่ว่าหาไม่ได้นะคนเห็นห้าห้านี่จะกลัวแต่ทั้งสองห้าและสองหกเนี่ยผมมองว่าพวกเนี้ยหาเงินเก่งนะครับมีช่องทางในการหารายได้ที่หลากหลาย นะเต็มสิบถึงอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรแต่ว่าเต็มสิบผมให้ถึงแปดเลยนะเรื่องของการเงิน หาเก่ง แล้วยิ่งมาผนวกกับวิธีบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะแบบลงตัวเป็นไปตามแนวทางเป็นคนไม่ใช้ใช้เงินไม่ค่อยสุรุ่ยสุร่ายแต่ถามว่าใช้ไม่ใช้แน่ๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอะไร ภาพรวมออกมาเต็มสิบผมให้เก้านะ เหมาะกับคนที่มีเงินอยู่แล้วแล้วอยากจะเก็บหอมรอมริบหรือว่าอยากจะแบบจะทำให้ธุรกิจตัวเองหรือเงินตัวเองเนี่ยอยู่ ยาวๆนะครับหรือคนที่เป็นพวกสตาร์ทอัพหรือเริ่มต้นแบบอยากจะเก็บหอมรอมริบอ่ะกลุ่มนี้ก็ดีนะก็คือคุณหาได้เรื่อยๆแต่คุณเป็นคนที่ดูแลการเงินเป็นอย่างดีเพราะนั้นมันก็ต้องมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในบั้นปลาย นะครับถือว่าเต็มสิบให้เก้าเลยกลุ่มนี้นะเหมาะกับคนที่ทั้งมีไม่มีอยู่แล้วหรือว่ามีมากๆอยู่แล้วได้หมดนะครับแต่ก็ไม่ได้เหมาะกับการลงทุนเรื่องการเงินนะ ว่าไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการหาเยอะๆนะหาได้เรื่อยๆแหละ โอเคสุดท้ายเรื่องของความรัก เน้นความมั่นคงเน้นความยาวนาน เน้นคนที่ใช่เน้นคนที่ชอบ นี่ครับเน้นเวลาจะคบกันเนี่ยต้องศึกษาดูใจ อาจจะนานนิดนึงครับแต่ใช่แน่ๆเออเป็นคนที่ถ้าเรื่องความรักเนี่ยระยะยาวอย่างเดียวไม่มีระยะสั้นไม่มีแบบ คบสองสามวันคบอาทิตย์หนึ่งคบเดือนหนึ่งคือถ้าชอบกันก็ใช้เวลาจีบอยู่พอสมควรกว่าจะชอบอยากจะติดแต่ถ้า จีบกันติดหรือว่าจูนกับใครติดนะหรือว่า ตกลงปรงใจกับใครโอ้โหนี่ยาวเลยครับยาวเลยแต่คนส่วนใหญ่เห็นสองห้ามันจะมีคำพูดถึงนารีอุปถัมภ์ใช่ไหมผมเคยพูดในหลายคลิปละสองห้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่นารีอุปถัมภ์บุรุษก็อุปถัมภ์ คือผู้หญิงใช้อ่ะ ผู้ชายถ้าถ้าผมเป็นผู้ชายนะผมก็ชอบ ผู้หญิงที่มีสองห้าเพราะคนคนนี้ดูแลคนดีเพราะเลขสองห้าเนี่ยมันสื่อถึงว่าคนคนนี้ดูแลผู้อื่นเป็นอย่างดี นึกออกใช่ไหมครับดูแลคนในบริวารของตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงใช้ก็ดูแลสามีผู้ชายใช้ก็ดูแลภรรยาแต่ว่ามันเป็น เลขสำหรับผมเลขเนี้ยเลขคู่เนี่ยมันเหมือนกับเลข วัฒนธรรมไทย นึกออกใช่ไหม เออวัฒนธรรมแบบเดิมๆอ่ะ ในตำราเดิมๆเคยบอกว่าคนที่มีเอ่อ ที่ผมเคย อ่านเคยศึกษามานะครับ ก็ จันทร์กับ จันทร์กับพฤหัสเนี่ย นะถ้าใครมีในพื้นดวงชะตาจะหมายถึงว่ามีโอกาสได้แต่งงานได้ดีเพราะว่าเขาอธิบายว่าจันทร์กับเนี่ยเป็นเลขของคนที่ดูแลเอาใจใส่อะไรพวกเนี้ย ผู้หญิงที่มีเกณฑ์ที่อยู่ในมี จันทร์กับพฤหัสคู่เนี่ย หมายถึงคนคนนี้เหมาะกับการเป็นแม่ศรีเรือนนะดูแลคนนั้นคนนี้ทำให้ฝ่ายชายเนี่ยรู้สึกว่าเออต้องมีต้องมีผู้หญิงที่มีมีโอกาสเกณฑ์ที่จะออกเรือนได้ง่ายกว่าเพราะสมัยนู้นนะมันเป็นยุคสมัย พอมันมีแบบนี้ยุคสมัยนั้นก็ชอบชอบคนที่เป็นแม่ศรีเรือนแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ย โลกมันเปลี่ยนนะครับโลกยุคมันเปลี่ยนผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันแต่ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับถ้าอยู่ในผู้ชายเนี่ยมันก็หมายถึงคนคนนี้ดูแลครอบครัวเป็น Family Man อย่างเงี้ย ผมสังเกตดูคนไม่ค่อยใช้ เอาจริงๆคนที่ผมเคยคุยด้วยปัจจุบันน่ะ ที่อยู่ใน กระแสเบอร์มงคลน่ะ นับไม่ถึงห้าคนน่ะที่ใช้จริงๆที่เป็นผู้ชายนะ เพราะจะรู้ดีว่า คนที่ใช้เองจะรู้ดีว่านี่คือความรับผิดชอบนี่คือ Family Man น่ะเหมือนผู้ชายที่แบบ ชอบดูแลเทคแคร์ผู้หญิงด้วย เพราะฉะนั้นใครสำหรับผมนะผมมองว่าที่เขามองว่านารีอุปถัมภ์มันมันไม่ใช่แค่นั้นอันนี้ก็เลขบุรุษอุปถัมภ์เช่นเดียวกัน <laughs> ถ้าผู้ชายใช้เขาก็ดูแลผู้หญิงไม่ใช่ว่าอยากได้แต่ว่าด้วยวัฒนธรรมไทยอ่ะด้วยความที่ว่าผู้ชายดูแลผู้หญิงมันเป็นปกติสากล ในประเทศอ่ะ ผู้ชายดูแลผู้หญิงเป็นเรื่องปกติอืมนั่นแหละ แต่ผู้ชายสมัยนี้ก็บางคนก็แบบว่าอยากจะให้ผู้หญิงอะไรนะก็เลยตีความไปแบบนั้นไป นะคนใช้จริงๆจะรู้ครับว่าเลขนี้มีความรับผิดชอบสูง นะ โอเคนี่คือ ภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์นะครับในชั้นเรียนไม่มากก็น้อยหรือว่ามีข้อถามเพิ่มเติมอะไรก็สอบถามเข้ามาทาง Channel YouTube คุยเลขพยากรณ์ทางเพจคุยเลขพยากรณ์นะครับหรือจะทักแชทมาใน ไลน์ ใน หรือโทรมาก็ได้ถ้าใครสะดวกนะครับถ้าคุยสะดวกรับสายหรือว่าให้คำปรึกษาได้ก็จะให้นะครับอ่ะมีคนถามถามว่า คุยถ้ารับดูเบอร์เนี่ยดูเบอร์ดูทำนายเบอร์เนี่ยคิดยังไง คือถ้าแค่ทำนายนะครับหรือแค่อธิบายนิดๆหน่อยๆ ก็ถามได้เลยครับไม่ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ถ้าต้องลงลึกอยากจะว่าเอาไปใช้ทำงานอะไรยังไงเป็นงานแบบไหนถ้าถามรายละเอียดก็อาจจะมีค่าครูนะครับทักแชทเข้ามาว่าเออถ้ามันต้องใช้เวลาในการเจาะกันจริงๆอ่ะมันก็ต้องมี ค่าครูอะไรกันบ้างนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามาโอเคสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel ทุกกูด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ